สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแสดงการแพร่ของแก๊สต่างๆนะคะ แก๊สตัวที่หนึ่งก็คือแอมโมเนียค่ะ มีมวลโมเลกุลเท่ากับ สิบเจ็ด ค่ะ แล้วก็ดิฉันชื่อนางสาวขวัญชัยศรีเรือง เลขที่ สามสิบสอง เออไม่ใช่ เลขที่ สามสิบหก ชั้นม ห้าทับสองค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันนางสาวสุวรรณาศรีโคตร ชั้นม ห้าทับสอง เลขที่ สามสิบเก้า วันนี้แสดงเป็นออกซิเจนค่ะ ก็มีมวลโมเลกุลเท่ากับ สามสิบสอง นะคะ
สวัสดีค่ะ ฉันนางสาวสิริวัลย์ศรีเมืองเอา เลขที่ ยี่สิบเอ็ด ม ห้าทับสอง วันนี้มาแสดงเป็นแก๊สไนโตรเจน มอนอกไซด์ค่ะ คูณมีสี่สี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพันธิดาอินทนาง เอ่อม ห้าทับสอง เลขที่ยี่สิบ จะมาเอ่อดิฉันแสดงเป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เอ่อมวลโมเลกุลสี่สี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววนิดาบัวจันทร์ ห้องมห้าทับสอง เลขที่สามสิบสาม วันนี้จะมาแสดงเป็นแก๊สไนโตรเจนไดออกไซด์ มีมวลโมเลกุล สี่สิบแปด
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปวีณนามวิเศษเลขที่ ยี่สิบห้า ค่ะ ดิฉันจะมาแสดงเป็นซัลเฟอร์ไดออกไซด์มวลโมเลกุล หกสิบสี่ ค่ะ ค่ะ ต่อไปนี้นะคะ เราจะมาทดลองวิธีการแพร่ของแก๊สโมเลกุลต่างๆนะคะ เชิญชมได้เลยค่ะ
นี่คือการแพร่ของแก๊สมวลโมเลกุลต่างๆนะคะ เราจะสังเกตได้ว่าแก๊สที่มีมวลมากจะแพร่ได้ช้า ส่วนแก๊สที่มีมวลโมเลกุลน้อยจะมีการแพร่ได้เร็วกว่าแก๊สที่มีมวลโมเลกุลมากนะคะ นี่คือแก๊สที่มีมวลโมเลกุลมาก แก๊สที่มีมวลโมเลกุลมากจะเคลื่อนที่ได้ช้ากว่าแก๊สที่มีโมเลกุลน้อย
เย้ได้ที่หนึ่งเนี่ยค่ะ เก่งมาก
อุ๊ย เย้ได้ที่สองค่ะ
อุ๊ย
ฉันเข้าได้ก่อน
ฉันเข้าไปก่อนนะ
ฉันเข้าก่อนเธอ
ฉันเข้าก่อนเธอ
ฉันเข้า
ฉันเข้าก่อนข้าเข้าก่อนเจ้า เจ้าเข้าก่อนข้าทำไมข้าเข้าก่อนเจ้า เจ้าก็เข้าข้าเข้าข้าเข้าก่อนเธอนะฉันเข้าก่อนเธอนะเข้าก่อนเธอนะเนี่ย
ทำไมเราเข้าช้าจังเลย
พักก่อนพักก่อน
เข้าก่อนเธอนะ ฉันเข้าก่อนเธอนะ
ฉันเข้าก่อนเธอ
ฉันเข้าก่อนเธอนะ
จริง
ใช่ไหมเห็นเขาไหม
มันเข้าก่อน
เข้าก่อนเข้าก่อนเข้าก่อน
เข้าก่อน
ฉันเห็นทุกคนเลย
เข้าก่อน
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 มันเข้าก่อน
เข้าก่อน
เข้าก่อนเมื่อไหร่จะมีคนสรุปวะ
เข้าก่อนเออเออเอาอย่างนี้ ฉันรู้แล้วว่าเราจะ
รู้ได้ไงว่าใครก็เข้าก่อนใครนะคะ โดยเราจะมีการทดสอบหรือแบบว่า ทดลองกันโดยใช้ทฤษฎีจลน์ของแก๊สนะคะ โดยมีสูตรว่า อาร์ หนึ่ง ส่วน อาร์ สอง เท่ากับ square root เอ็ม
สอง
สอง ส่วนด้วย เอ็ม หนึ่ง จำไว้นะคะใกล้ๆเร็วๆเร็วๆเออจะสรุปให้ฟังเรื่องการแพร่ที่เราทดลองกันไปนะคะ การแพร่เนี่ยจะถ้าสมมติว่าอันไหนที่แพร่ได้เร็วกว่า หรือน้อยกว่าจะขึ้นอยู่กับมวลโมเลกุลของแก๊สต่างๆนั้นนะคะ โดยที่เอ่อพวกแก๊สที่มีมวลโมเลกุลน้อยจะแพร่ได้เร็วมากนะคะ แล้วในทางตรงกันข้ามก็คือ แก๊สที่มีมวลโมเลกุลมากจะแพ้จะแพร่ได้เร็วนะคะ ไม่ใช่แพ้ แพ้อย่างนั้นโอ๊ยไม่ใช่ไม่ใช่ ก็คือการสรุปก็คือถ้าว่าอะไรที่ใหญ่ ๆ คือมีมวลโมเลกุลมากจะแพร่ได้เร็ว อะไรที่มีอันเล็กๆ อุ้ยช้าสิ ใช่ใช่ใช่ มีการแพร่ได้ช้า แล้วอะไรที่มีมวลโมเลกุลเล็กนิดเดียว จะมีมวลโมเลกุลน้อยใช่ไหมคะ จะมีการอัตราการแพร่ที่เร็วมากนะคะ stop ก่อนนะ แอมโมเนียนะคะ มีจำนวนโมเลกุลแค่ สิบเจ็ด นะคะ จึงมีการแพร่ได้รวดเร็วที่สุดในหมู่บรรดาแก๊สทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็ฉันนะคะ แก๊สออกซิเจน ซึ่งมีมวลโมเลกุลเท่ากับ สามสิบสอง ซึ่งรองมาจากแก๊สแอมโมเนีย จึงมีอัตราการแพร่ได้ที่สอง เพราะว่ามีมวลโมเลกุลมากกว่าแก๊สที่ได้ที่หนึ่งคือ สิบหก แล้วมา สามสิบสอง ค่ะ
เอิ่มสรุปนะคะ ที่พวกเราเข้าเส้นชัยพร้อมกันนี่ เอิ่มก็เช่นแก๊ส
ในไดไนโตรเจนมอนอกไซด์
และดิฉันคาร์บอนไดออกไซด์มีมวลโมเลกุลทั้งหมด สี่สิบสี่ เท่ากันเลยอ่ะ ก็ที่เข้าเส้นชัยพร้อมกันนะคะ ก็เพราะว่า เอิ่มที่จะตัดสินได้ก็ต้องใช้ทฤษฎีจลน์ของแก๊สนะคะ เอิ่มก็เราก็แพร่ได้ตรงกลางๆเพื่อนนะคะ ลองดูแก๊สต่อไปนะคะ ว่าจะแพร่ได้เร็วหรือช้า ฉันแก๊สไนโตรเจนไดออกไซด์มีมวลโมเลกุล สี่สิบแปด เอ้ย สี่สิบแปด จึง จึงแพร่กระจายได้ช้ากว่าแก๊สทั้งสี่ที่ผ่านมา
ฉันแก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์มีมวลโมเลกุล หกสิบสอง หกสิบสี่ ค่ะ เป็นโมเลกุลที่หนักมากที่สุดที่การทดลองค่ะ <laughs> เดี๋ยวขอใหม่ได้ไหม
เอาไปเลย
สรุปนะคะ ดิฉันเป็นแก๊สที่หนักที่สุดค่ะ ตั้งแต่ทดลองมาค่ะ ดิฉันจึงเข้าเส้นชัยได้ช้าที่สุดค่ะ ส่วนโมเลกุลมากที่สุดเขาจะเข้าเส้นชัยได้เร็วกว่าดิฉันค่ะ ดิฉันขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ
ไม่ใช่แล้วเนียนมากอุ้ยเมื่อกี้ผิดพลาดนิดนึงนะ ขอสรุปใหม่นะคะ สรุปก็คือว่า เออการทดลองที่ผ่านมานะคะ สรุปได้ดังนี้ว่า แก๊สที่มีมวลโมเลกุลน้อย น้อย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  จะมีอัตราการแพร่ที่เร็วมากนะคะ แล้วก็ ของแก๊สที่มีมวลโมเลกุลมาก จะมีอัตราการแพร่ได้น้อยที่สุดนะคะ ค่ะ พวกกลุ่ม
ค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอ
แค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ